ครับสวัสดีครับ รอกตกปลามือสองอิคึอิคึครับ วันนี้เอาตัวไดว่าครับ ตัวนี้เป็น Sprinter นะครับ รหัส Z นะครับ เบอร์ สี่พัน สี่พัน เอ นะครับ รหัส Z ก็เป็นสุดตารางของของรุ่นนะครับ มามาดูสภาพกันนะครับ ก็ริ้วรอยก็ จะมี ที่ ท้ายนะครับ เป็นกาดท้ายนะครับ ริ้วรอยก็มีเป็นลักษณะของการวางนะครับ ใช้การใช้งานนะครับ ตัวนี้ Made in Thailand ครับ เป็น Daiwa Thailand มาดูไล่กันตาม step ก่อนนะครับ แขนพับ ล็อกอัตโนมัติครับนี่ อัตโนมัติ ตัว knob หมุนลื่นๆครับ knob หมุนลื่น ตัวการกลับ ไม่ติดไม่ตายนะครับ ใช้งานได้ปกติดูการกลับปึ๊บ ตัวนี้เป็นระบบ auto reverse แล้วนะครับ เป็นการกลับแบบ bearing ครับ ล็อกอยู่แล้วอยู่เลยนะครับ ไม่มีให้ตัวกลับมาได้เลยนะครับนี่ นะครับ เป็นรอบเกรดระดับ top แล้วล่ะ อ่า ฮึบ มา เปิดกันกลับถอยหลังนี่ หลังใช้ได้ครับนี่ ดูหมุนการหมุนลื่นๆนะครับ หมุนลื่นๆ สเปคนี้ไม่มีเสียงลูกปืน ไม่มีเสียงของเฟืองนะครับอ่ายัง smooth ดีอยู่นะครับ ตัวต่อไป เป็นหน้ารอก หน้ารอกมาดูการเปิดปิดแข็งแรงครับนี่สิบรอบก็อยู่สิบรอบนะครับ ไม่มี ค้างไม่มีฝืดไม่มีหนืดนะครับ ตัวหน้ารอกอ่าปึ๊บไปตัว roller roller เป็น roller ค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็น roller อ่าเป็นโลหะหมุน หมุนอยู่นะครับ roller ยังทำงานอยู่นะครับอ่า มาดูตัว ดูดูภายในกันก่อนนะครับ ตัวนี้เปิดคลิกมีคลิกเสียงบิดของฝานะครับ ดูที่ฝากันก่อนอ่า มาดูที่ฝากันครับ เปิดออกมาปึ๊บ ไม่รู้จะรีบไปไหนอ้าวฝา ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ฝายัง ให้ดูซ้ายดูขวาใช้งานได้ไม่มีแตกไม่มีร้าว ตัว ห้องเบรกก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เบรกก็ใช้งานได้ปกติ ครับ ตัวคลิกเสียงเป็นระบบดีดนะครับเป็นระบบสปริงดีดแผ่นเหล็กนะครับนี่ spool เป็นคาร์บอนนะครับ เป็น spool คาร์บอน ตัว ห้องเบรกไอตัว ตัวแกนก็จะเป็นแกนโรเตอร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แกน แกนน็อต หัวน็อตไม่มีเกลียวไม่ไม่รูดนะครับ ไม่เกลียวไม่รูดนะครับ ใส่กลับเข้าไปฟังเสียงกัน เสียงก็ประมาณนี้ครับนี่เสียงดังฟังชัดอยู่ในที่โล่งนี้ได้ยินเสียงชัดเจนแน่นอนครับ ปรับกลับเข้าไปลองฟังลองดูลักษณะการเบรกนะครับ เริ่ม เบรก smooth ดีครับเบรกใช้ได้ ดูฟังเสียงลักษณะของ คลิกเสียงเป็นการดังต่อเนื่องแบบระยะที่เท่ากันนะครับ ไม่มีการกระเด้ากระด้างนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ อือหือเบรก มหาแน่นเลย <laughs> เบรกใช้ได้ครับแน่นดี โอเคครับ ก็ หมุนเรื่อยๆกันเลยทีเดียวครับเป็นรอกตกหน้าดินตัวค่อนข้างใหญ่นะครับหรือว่าจะเอาไปตกปลาทะเลก็ได้นะครับเหมาะสำหรับงานทะเลด้วยเพราะว่ามันเป็นรอกกาไฟ <laughs> กาไฟผสมคาร์บอน ตัวโลหะตัวขาเขาจะเป็นกราไฟนะครับตัว spool เขาจะเป็นคาร์บอน อืม ครับผม ก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งตัวครับผม